ครับผม สวัสดีคุณพ่อเจ้าวาดนะครับคุณพ่ออิทธิพลคุณพ่อพี่นะครับสังฆานุกรแล้วก็นะครับคุณพ่อโรงเรียนแขวงหัวไผ่คุณพ่อที่มาร่วมในวันนี้ทุกท่านนะครับซิสเตอร์นะครับผอ.ตลอดจน สมาชิกสภาภิบาลวัดหัวไผ่ทุกๆท่านนะครับ พี่น้องที่อยู่วัดหัวไผ่แล้วก็พี่น้องที่มาจากหลายๆวัดวันนี้แม่มาด้วยนะครับมากับพี่ชายนะครับ นี่แม่มากับพี่ชายด้วย ครับก็เวลา ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะครับ ก็ไม่มีสิ่งใดนอกจากขอบคุณพระนะครับจริงๆที่วันเวลาเหล่านี้ได้เดินทางมาถึงนะครับขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ทำให้พ่อเองได้เริ่มต้นชีวิตพระสงฆ์ ที่วัดแห่งนี้นะครับก็ มาตั้งแต่เป็นสังฆานุกรบวชเป็นพระสงฆ์นะครับแล้วก็อยู่ที่นี่4 ปีกว่าๆถ้ารวมกับมาเคยมาสอนรุ่น2ด้วยก็เกือบ5 ปี นะครับ เป็นพิเศษนะครับขอบคุณคุณพ่อทรงวุฒินะครับคุณพ่อเจ้าวาดนะครับที่ดูแลพ่อเป็นอย่างดีนะครับให้คำแนะนำแล้วก็ให้โอกาสนะครับในการทำงานทำหน้าที่ต่างๆอย่างเต็มที่นะครับคุณพ่อสนับสนุนทุกอย่างที่พ่อได้ทำ นะครับ ขอบคุณคุณพ่ออิทธิพลนะครับคุณพ่อพี่ชายที่อยู่ด้วยกันมานะครับตั้งแต่เป็นเณรแล้วนะครับแล้วก็ นะครับมาอยู่ที่นี่ด้วยกันนะครับคุณพ่อก็ อยู่เคียงข้างเสมอนะครับแล้วก็คุณพ่อเต็มที่ในทุกกิจกรรมที่คุณพ่อทำนะครับแล้วก็ สนับสนุนช่วยกันเสมอนะครับขอบคุณน้องสังฆานุกรนะครับที่แม้ว่าเพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่เดือนนะครับก็เราก็ได้เรียนรู้แล้วก็สิ่งต่างๆด้วยกัน นะครับเป็นพิเศษขอบคุณนะครับบรรดาสภาภิบาลนะครับตลอดจนทีมงานลุงๆป้าๆทุกคน นะครับที่ ร่วมแรงร่วมใจนะครับในงานกิจการแห่งวัดนะครับทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างนะครับไม่ใช่แค่เป็นเพื่อตัวพ่อนะครับแต่ว่าเพื่องานของวัด นะครับขอบคุณบรรดาน้องๆเยาวชนรุ่นใหญ่นะครับตอนนี้ก็โตขึ้นหลายคนแล้วบางคนก็แต่งงานมีครอบครัวไปแล้วนะครับมี เด็กๆรุ่นกลางที่พ่ออยู่ก็ตอนนี้ก็อาจจะเตรียมตัวแล้วก็ที่พี่น้องเห็นด้านหน้ามีเด็กๆรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่งที่กำลังโตขึ้นมาแล้วก็มีบทบาทนะฮะพี่น้องก็จะได้เห็นเขาก่อสวดร้องเพลง อ่านบทอ่านนะครับคุณพ่อเจ้าวัดก็สนับสนุนพ่อเองก็สนับสนุนพวกเขาเติบโต ขอบคุณพี่น้องสัตบุรุษทุกท่านเลยนะครับทั้งที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงนะครับที่ เป็นกำลังใจทั้งคำพูดรอยยิ้มสิ่งต่างๆที่เป็นกำลังใจให้กับพ่อนะครับขอบคุณคุณครูโรงเรียนประชาสงเคราะห์ทุกๆท่านนะครับก็คุณครูเองก็มีบทบาทสำคัญที่ทำงานกับวัดด้วยนะครับแล้วก็ก้าวไปด้วยกัน สุดท้ายนะครับขอบคุณมาเยอะนะครับขอบคุณทุกๆคนนะครับ ความในใจ หนึ่งสิ่งนะครับที่พ่ออยากบอกนะครับก็ หลายคนอาจจะคิดว่า ตลอด4 ปีกว่าเกือบ5 ปีพ่อ มาทำอะไรให้ที่นี่อย่างมากมาย จริงๆแล้วพ่อเองต้องพูดว่าต้องขอบคุณ ชุมชนหัวไผ่นะครับที่ ให้อะไรพ่ออย่างมากมายมากกว่า พ่อเองไม่ได้ให้อะไรที่นี่มากมายนอกจากแรงกายแรงใจ แต่คนหัวไผ่ชุมชนหัวไผ่ที่นี่ เป็นเหมือนกับครูสอนชีวิตพระสงฆ์ของพ่อที่นี่อย่างแท้จริง นะครับให้บทเรียน ให้ความรู้ให้ชีวิตให้สิ่งต่างๆที่ได้เติบโตขึ้นพอเริ่มต้นชีวิตพระสงฆ์อย่างเติบโตมั่นคง และมีความสุขเพราะว่าชุมชนที่นี่ได้ให้พ่อมากกว่า แล้วก็ขอบคุณนะครับขอบคุณพระที่มีโอกาสได้มาอยู่ชุมชนใหญ่แบบนี้ชุมชนที่มีความเชื่ออย่างเข้มแข็งชุมชนที่มีคุณภาพมีบุคคลมีบุคลากรที่มากมายแล้วก็เสริมสร้างตัวพ่อเองให้มี ชีวิตพระสงฆ์ที่ดีขอบคุณนะครับพระเป็นเจ้าแล้วก็ขอบคุณทุกๆคนที่มอบสิ่งเหล่านี้ให้กับตัวพ่อเองนะครับแล้วก็พ่อเองไม่ได้จากไปไหนไกลนะครับก็ไปศึกษาต่อแล้วก็กลับมานะครับเพื่อทำงานของสังฆมณฑลต่อไปนะครับก็ขอคำภาวนาสำหรับพี่น้องนะครับในการดำเนินชีวิตพระสงฆ์ของพ่อต่อไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจของคุณพ่ออานนท์ของเรานะคะ และขอขอบคุณคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะคะเรา